สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เห็นกระตุ้ดบาดนี่
สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆ
นางวานใหม่นะบ่ได้กินดอก สบายดีพี่น้องไก่สะ
สบายดีเนาะ
มันก็ยังบอกอยู่ผักกาดนะหึ้นแหละเด้อมันก็ยังว่ะ
แก่เลย
ป่นกบพี่น้องป่นกบใส่มะพริกดิบกบตัวหนึ่งขวดจิโล หนึ่งดอกแค่หนึ่งหมักบวบ วิญญาณกบอันกบกระเบิดแหละพี่น้องขั้นพอไก่น้อยบ่ไปใส่ใหม่ ผาก ไปหายพอน้องแท่นเบิดแหละ ล่าสุด บ้านใกล้กันเขาเจ้าสิลงไปอยู่พามใกล้ๆกันก็เลยฝากไป <coughs> มาเด้อพี่น้องมุดจอมากินนำกันเนี่ยลูกซีนบักหลานี่ลูกกินบ่ กินลูกซีนมาซองใหม่นี่แหละซื้อไข่ลูกมา
กินได้บุก
ฮะ
กินได้บุก
ไข่ปรุงอยู่ใส่ลูก
ไก่ปุ้ง
บ่มีดุแม่บ่ซื้อ
แม่บ่ได้ซื้อมาให้แม่เอาแต่ไข่ลูก สบายดี บ่ได้เอาเลยความจริงนี่แหละ
แล่นไปซื้อมา
จะแม่นมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
จะแม่นมันแหย่ดังค่ะนี่น่ะกินกับคนกิโลหั่นน่ะ
กินบ่กับคนกินหรอ
เอ้ยมีก็ได้กินคือพี่ช่างนี่ ขี่รถวีวีลงไปก็ได้ไปพี่ช่างมาขึ้นมาถามก็บ่ได้ยิน มีแต่อี พุทธิมันก็เว้าภาษาใส่อยู่ภาษามัน
เขามากินบ่กินก็เป็นนั่งยิงมันแล้วเฮ้ย
ฉันบอกกินกับไปอยู่บอนเอามันจะกินก็กิน
เอา
เอาบ่ลูกเอาก็เอาโลดเอา
เอามา
ไม่เอา
ถ้ามึงซาละเอาไปยังเฮ้ยวีวี โอ้ยไปเอากิโลไปละให้เขา
มาเด้อพี่น้องเด้อยกขามากันเลย สีม้าลูก ยังจามพงจามพายอยู่บ่ถอยโอ้ย เป็นเหมือนสาด
<coughs> พัดลมแม่ก็ดังกึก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 
ลมแม่กับบ่ได้พอเปิดเบิดคืนสอดแจ้งคืน
มันบ่เปิดมันก็เย็นอยู่เนาะจุงน่ะ
จะไม่กินอ่ะ
ฮะ
กินอบ
โอ้ใช่ลูก มือใช่
เอาอบนี่เอาเข่าบ่ลูก ฮะ
ไม่เอา
ค่ะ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 
<laughs> หนึ่งหมักบวบ
คิดตัดเหาะหรือก็ซื้อ
อยากไปใส่หมักอะไรเด้อ
เอาไหม
แม่หยอดไปเบิ่งเฮือ ไปเบิ่งเฮือลูก เจ้าพายแข่งกันจ้ะ คนแห้งแห้ง พระเจ้ากำลังเริ่มเปิดห้างอยู่จุมเฮาไปหอดนะ ฝนตก เจ้าปิดเบิด
ออกพรรษาแหละเพิ่นยังมาลินพี่น้องเอ้ย ยามดำหน้านะ จูบน้ำไหลกันจนว่า น้องได้ก็บ่ได้ย่างน้ำหวยกันเลย พอพืชหวยเฮามันก็หวยน้อยเนาะ ขาดแม่นเพิ่นก็ขาดน้ำมาเลย
มันก็วิทย์พายุเขาแหละ ลง ก็ต้องในการ กลัวเมาตัดเขา จนได้ไปใส่สโลม
ปวดเบิ้งแล้วก็ต้องปวดเนาะ มุกสิบบึบบึบเนาะ จักก็มันเบามันนักหนาเลยเลยห่วย ใครจังหวะ
โอ้ยยุงกินหู ตัดผัดบ่เคยตัดเมียว่ะโตผัดเถาล่ะ
ถ้าบ่กินก็ไปอยู่บ่องนอนเด้อลูก
เมื่อย เมียเราเอาไปหาหมอ เราบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำ เพิ่นนะมันถือโทรศัพท์ไปนำนะแต่เฮาน่ะเอาอันลูกนะเมื่อป้าให้ย่า
ลูกมาโรงเรียน
มาส่งลูกไว้ มันคือบ่โทรมาว่ะ ไปหาเฟซมึงในของลุงมึงน่ะบ่เห็น
ไปอยู่บ้านนอนไปลูกไป
ไปนอนอยู่ลูกปะ ก่อนค่ำ บักหำบักหำ
ไป
ไป
หำ
เบิ่งอีกบ่งานน่ะ
ไปนอนอยู่ลูกคันมืออื่นฉันบักหำบ่ได้ไปอีกได้มืออื่นอร่อยไปอีกได้นี่
เบิ่งเฮืออีกแล้วอื่น เขาเห็นอะไรเขาแข่งกันบ่ ป้ายแข่งกันบ่
มาลูกล่ะ
เห็นอยู่เฮือน
หำไปนอนเบิ่งบ่ลูกไป
คนหลายบ่ คนหลายบ่
มีแต่แม่ตัวมันแหละถามมัน ของบ่ได้มาบ่หำ
เออเป็นมีถามเลย
บ่ได้มาเฮาเลย น่ะแม่มันไปหาเมียน้อยล่ะบ่
จักนังนะ
มันไปโลด มันไปหาเมียน้อยแล้วมันยังบ่มานำจูน่ะ อย่างลกไปลกมา
แล้วบ่เห็นกระตากระดาเหรอ
กับเฮานางบ่เคยได้จักเทื่อ
เห็นในเราถามตลอดแล้ว
เอาแล้วเธอกัน
แต่สูบนี่หัวแล้วแจกแล้วล่ะเนาะ
มันเป็นไม่ว่าง
ข้าวเขาเงี้ยแล้วแจกจะสูบแล้ว
ชื่อนางทำหน่อย ชื่อลูกซีด ผู้ของเล่นผู้ แม่มันซื้อให้
บ่ห้ามไปเห็นเท้าต่วนบ่ ฮะ
นะของทำใส่สีหาหน่วย
อืมนะ
ไอ้พูดนำท่าแดงมาแล้ว ก็สิปล่อยเหือมาอีกแล้วล่ะวะ เมื่อแล้วขอยมันสิอยากมาอยู่เบิ่งเหือวะ พอจากมายังสนาค่าผากรถก็100เราอ่ะ ค่าปิดติดปีก็30,000เราอ่ะ เฮาอยากมาหล่อเบิ่งซื่อๆว่าเฮาบ่ได้อยากมาเบิ่งเหือ
เอาเลาะนี่พวก ที่ร้านที่พัน
อื เสียไปมุ่น
มันก็จะได้ติดมันก็ต้องมาติด
ห้างค้าก็หลายห้าง
หันขาลายอยู่
ชุดเรื่อง ห้างเขา
หันขาดกับแต่ผิดแล้ว จำบุญนันทินผู้ได้หันขานะ
อืม
มันหลายตัว
หันขาเสือพุ่งเสือผามีเบิด น้ำเฮาอยู่นอกกูก็มี พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสบายดี